สบายดีพ่อแม่พี่น้องมดสุขุสุคนสุหมองสุบอน พอๆกันนี่แหละกับซองน้องอัมพี่น้องเอ๋ยอยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่า เนาะ
ไปไป
อยู่ตะกะพอเจ้ยมื้อนี้นะ จักแหลนมาอีก <laughs> มาลกกะบ่พี่น้องมาลุดมาส้มกันพี่น้องเอ๋ย
ไปแม่ห้ามไปแม่
มีหลายขู่หลายคนได้มื้อนี้ได้ ป้าม่วนได้พี่น้องเอ๋ย
ม่วนนั่นแหละม่วน
ทั้งแม่น้องนุ่น
เข้ากันเลยต้อง
<laughs> บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ๋ยผู้โลกะกุนกุน
ได้อยากได้ของน้องเคยอยู่เด้อเสือสีฟ้าๆนะ
น่า
นั่นเด้มีผู้จ้องแล้วได้นะอ้ายเอ้ย
อยากได้กับบ่ทันเลยเนาะอ้าย
พี่น้อง มื้อนี้เฮาได้ เมนูเด็ดๆลงมากินอยู่ไห่อยู่หน้าพี่น้อง
มีผู้จองแล้วบัดน้องเช้าบัด
ยังบ่ทันได้ขึ้น เนาะ
เป็นเช้าเลย
อะไรเฮาคือรู้สึกซี่ๆติดตู้อีเนาะกบหลายบ่หรือจังได พี่น้องเอ้ย
โอ้มาที่นั่นคือว่านนี่มันยัง
เทรนตำกระปุ้นพี่น้องเอ้ย
พี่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 คนที่มาไล่
มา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 กิน
เข้ามาเข้ามา
อ้าต่อ
ได้แต่กระปุ้นมากิน
คือสิแซ่บเนาะ
ไปเด้
จ้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
จ้าสวัสดีจ้ามามา
นี่นะมากินอยู่
ฝากกดไลค์กดแชร์ส่องนางอำในเด้อ
ตะกร้าเลยมันนี่เนาะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เพิ่นได้ข้าวปุ้นมาอันสู่กินได้ยามแรง่นี่
แม นแม่นกินข้าวปุ้นยำแลง
ยามคำคำลี
น้อง
จ้าแม่
นี่
มาลงมือลงมึงดู
มี่พี่น้องเอ้ย
ตำ
เข้ามา
เสีย
ข้าวปุ้น
กับมีแต่ขี้ต้มขี้
ลงมึงดู
อุ้ย
ต้ม
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บแดงจึก
มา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 
มาพี่น้องมากินน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย แดงจึกคู
<laughs>
เป็นตาแซ่บล
แม่นีแม่นแม่นมามากินน้ำกันพี่น้อง
กินอยู่ให้อยู่หน้าเนี่ย
ได้ผ่านไวๆพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เมา
เอ้ยกดดันให้นางอำให้แน่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ซีลงเบิ่งดู
มา
ไว้ซีมแล้วเอาหลีแล้วแหละ
บ่าวไอ้ มาพอมีพอเจ้ย
ลงเสื้อก็มีแต่ขี้ตมแน่แล้วครับกาขึ้นจะ
เบิ่ง
จะดำหน้าหน้าตาก็
โผล่เขากล้อง
มอมแมมบ่พยายามเนาะ
โผล่เขากล้องมันมีแต่ขี้ต้มเนาะ
ตาแซ่บเนาะ
แม่น อ้าวกินกินกิน
สวัสดีป่าลุง
โดย
มันก็เด้อ
คิดว่าลืมแล้วยังบ่ลืมเนาะ
ไว้ซีมแล้วเอาหลีแล้วได้อันนี้นะ
บ่ได้ลืมได้เราก็ได้
ฝากช่องอันเอ้ยอ้ำนะแม่
อื
ครับโตตำข้าวปุ้นตาแซ่บ
ม พี่น้องเอ้ยผู้ แม่น้องนุ่นกินน่ะนะทั้งรับหูรับตาแซ่บบ่
และและและ
บ่ได้เผ็ดบ่
มาเข้ามาเข้ามา
สบายดีพี่น้อง
พอดี
โดยพอมีพี่น้องเอ้ย
ยามแรงคำๆนี่
แม่น
มากินตำข้าวปุ้นน้ำกันนะพี่น้อง
เนี่
จ้าจ้า
ยแต่ขี้ต้มได้พี่น้องเอ้ย
อืมฮึพอองุ่นมากัดคักแท้นะ
ครับ อำมาลาเพิ่น ตำข้าวปุ้นมาสู่กินพี่มื้อนี้
แม่น
ผมไม่มีกระดมแล้วก็หาขึ้นเลยดำหน้า
นี่ พอเจอไอ้พี่น้องเอ้ยจอบมาพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เพิ่นใจดีขนาดมื้อนี้พี่น้อง
เอาเข้าเข้าพอเจอ
โอ้ยกัน
อ่าใจดีทุกมื้อได
เออ
พอกันยำแรงมานี่
เนาะแม่น
ใจเอือเพื่อเพื่อแผ่อีมาสู่เอื้อน้องกิน
สุกิน
เอาไปนี่สิบบังบ่
บ่บ่บัง
ตาแซ่บเนาะ
ฮะ
แม่นกินกินกิน โอ้แม่น้องนุ่นพี่น้อง
ยันบังเกาะ
อืมแซ่บแซ่บ
มือกล้องนะบ่กินบ่นะ
กินแล้วกินแล้ว
ตาแซ่บแซ่บอีหลี
บ่แม่นได้กินแต่ตอนตำ
สงสัยเด้อพี่น้องเอ้ย
เห็นอันบ่าวอ้ายกิน
แปลกแปลกได้มันนี่นะแปลกแปลก
ก็อิ่มแล้ว
ผู้ผู้เจ้าของตำมาบ่กิน
<laughs> แม่น้องนุ่น
จักยังใส่จังแซ่บเนาะ
แม่น้องนุ่นเด้อเป็นคนตำเด้อ
เออนั่นบ่
แม่น
แล้วเพิ่นเอาหยังมาสู่กินนะพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้เมื่อครับบ่กินครับ
กินแล้วนอนกองอยู่นี่แหละ
ถ้ายัง
<laughs>
ว่าอ้างว่าถ้ากินแต่กระปุ้นมา
เอาเมื่อก็มาลกกะบ่
อืม
ถ้ายังเมื่อหนึ่งเขา
อืมยังบ่ทันนึกบ่
ยัง
โอ้ตอนนี้ก็
อืม
หกโมงครึ่งละ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม ผักกับก็มี อืมพอเจอให้กินไปแต่แซ่บ
อืม
เป็นไงอ้ายเผ็ดบ่ แซ่บ บอกได้คำเดียวเลยว่าแซ่บเนาะพี่น้อง
เรากินเพชรปานใด
พอดีแซ่บเนาะ เผ็ดก็พอดีแซ่บความบ่เผ็ดพอบ่แซ่บ
อืม ก้มดำหน้าหูซึกตุ้ยๆเนาะ
แม่น
อืม
มันลงหนาดิ
<laughs>
มันลงหนา
เออตาคือแบบบ่โป้ว่ะ
ขึ้นดีขึ้นแล้ว
ก็บอกให้สาวๆหา <laughs>
<laughs> พอทหารบ่ไว้ดำหน้าเถื่อเดียวนั่นแล้วเลย <laughs>
บ่บ่ลงมาลองหมกูจะลืม
บ่รอด ไปบ่ไหว
ว่าสิลงมามื้อนั้นน่ะว้าวเพิ่นว่าบ่เคยเห็นเพิ่นลำหน้าจักเทื่อ
อืมเพิ่นก็เลยลงมาโซ่วะ
เลยลงมาโชว์
อืม เมื่อนั้นเฮาขายแล้วโอ้ยว่าซั่น
ตำเปล่า
ลงรถ
อืมจำ
เอออยู่รถว่าซั่นสิลงเองพุ่นน่ะ
ฮึบฮึบหรือว่า
กิตากระปุนยามแลงพี่น้องเอ้ยเนาะเสียงจักจั่นก็ฮ้องแล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้
อืม
เออแม่งตะโอดเนาะ ฮ้องสนั่นหวั่นไหวแหละ แต่แซ่บได้พี่น้องเอ้ย
บ้านเฮาเอิ้นแมงตะ
กินมากันพี่น้องแม่น
อากาศยามแดงเย็นๆเนาะ
อืม อืมแม่น
คือพ้นสิมาแล้วแล้ว
คือฝนสิตกครึ้มได้พี่น้องเอ้ยเอาเอาไปเบิ่งฝนก่อน
มืดมาหลายๆมืดมาหลายๆเข้ากินเด้อ
พี่น้องเอ้ยแนมเบิ่งผู้พี่น้อง
มันก็จะแม่ก็ให้
ครึ้มมาแล้วพี่น้องเอ้ย
กับพร้อมกับน้ำก็สิเบิดแหละ
เป็นไรแอะ มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันเด้อ กินตอนกับข้าวเนาะ คันข่อยอันตั้มนะเผ็ดกว่านี้
กินไปกินอยู่แก้มตะกร้าเลยเนาะ
ตำเผ็ดหลายอย่างกินบ่ได้
เพิ่นยันบ่เชื่อ
นี่แหละผม
เพราะเพิ่นไล่พี่น้อง ก็เลยเพิ่นมาลอกเบิ่งยัน
ยันหมูว่าใส่ยาสลบวะ
ตกพริกแดงๆพี่น้อง
ยันหมูเอาใส่เอาหยังใส่
มื้ออื่นตำบักหุ่งเนาะ นี่แหละตำ แซ่บพี่น้องเลย
มันแดงก็ซื้อมันหักบ่เผ็ดออกพี่น้องเนาะ
อืม
มักเพชรมันบ่เพชรปานใดของเพชร
อืม
พอดีแซ่ เฮ็ดแค่แน่นบ่แซ่
อืม แซ่บพี่น้อง
แซ่
ไปไปกินกะ เพื่อนอานี่ติดใจเลย
มันก็สิเป็นตาแซ่บอยู่ดอกไผก็
สิได้ฝีมืออันแม่น้องนุ่นเด้อนี่แม่
เต็มปากเต็มคำดีอยู่
ถึงเจียมจัด ไว้ถา
แม่น้องนุ่นกับอันแม่อัน
ออกปลอดสารพิษบ่นะ
น้ององุ่น
ปลอดสารพิษ
<laughs> พักปอดมีแต่สารพิษอะดิ
ใจดีอันตำข้าวปุ้นมาให้กินยำแรงๆนี่
ตั้งกระพุ้นมากินน้ำแดง
เว้ยปอดสารพิษได้ปอดมีแต่สารพิษ
ชุมกัน
ตั้งกระปุ้นมานี่นะมื้อแรงว่าสิไปกินข้าวแรงอยู่พุ่นได้
อ้าวได้ดีได้
มา
เฮ้ยเนาะ
ดี
ป่ะ
ไปโลด
ก็เดี๋ยวยกครัวไปเจอกับครัวกับเจ้านี่ก็ประมาณสามสิบนี่แหละ
มีหยังก็กิน
เขาแค่นแล้วกะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ต้องใช้ได้อัน ลูกกะยามกลางคืนอยู่
อ้าวแซ่บพี่น้องเอ้ย
ต้องกะถาฝน
นี่
ฝนกำลังสิมา
ก้าเขียว
ลูกค้าทาบุญ
บนประตูพิเศษไว้อยู่น้อง
เออ
มาแล้วฝนมันมาแล้ว
คือว่าก้อนย้อนแกนแยนลกนั่นนี่
เดือดเนาะ
อืม
หน้าตาดีต้องมีสิทธิ์เลือก
กะเป็นกะงามเออแม่ แซ่บพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเอาแต่เพิ่นเอาแต่ตำกระปุ่นมาให้กินหน้าเพิ่นบ่ได้เอามาแล้วพี่น้อง
แม่น้ำบ่ได้เอามา
น้ำกับโบเมนนะอัน
เออคักเนาะน้ำก็
อย่าขึ้นน้ำมันเนาะ
โบเมนน้ำมันได้ไอ้นี่นะ
เออ
ๆน้ำกินกันไปก็เหล้าอ่ะ
น้ำแดงน้ำยังก็ ว่าโบเมน
น้องเอ้ยเฮาก็บ่กล้ากินแล้วเนาะน้ำก็คืออันน้ำแอดซังนี่เด้น้ำมันแอดซัง
น้ำก็สีแดงบาด เอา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 ลองเบิ่งค่ะว่าบ่กล้ากินสิตายก่อน
ใส่น้ำมัน
ไปแล้วพี่น้อง
เรียกว่าน้ำมันแอดซัง
จับได้
อืม
ใช่บ่
เบิดละ
แต่สุดท้ายพี่น้อง สิเบิดละ
แซ่บเนาะเอ้ย
บ่ตายดอกบ่แม่นอักซัง
อืม
แซ่บหลายแซ่บหลาย
จนเกลี้ยงเลยเติด
ยังสองคนเลยนี่นะ
อืมเอาคักๆเด้อแข่งกันเลยพี่น้องเอ้ย
ป้ากับ ป้ากับน้องไผ่
อืมแม่น
อืม
ป้ากับน้องไผ่แข่งกันกินแบบนี้
ญาติกันบ่ญาติกันบ่
แข่งกันพี่น้องเอ้ย
เกียงก็เติดเนาะ ปานกล้าลกเบิดแล้ว
กินจะจอยได้เนี่ยแข่งกันนะเพิ่นจะจอย
อืมเออ
บ่ตุ้ยนะเพิ่นบ่แข่ง
กระจุยน่ะบ่ไหวแล้ววะ
บ่ไหว <laughs>
หมูตุ้ยแล้วก็จะย่อมมาเลย
อืม
มื้อหน้าสิตามมาสู่กินอีก
ฝนก็สิตกมาแล้วพี่น้องเอ้ย
แซ่บแต่น้ำมัน
แซ่บแซ่บพี่น้อง
อ
มากินอยู่ให้หน้าก็เลยืแซ่บ
มฝนน่ะ
กินอยู่ไห้อยู่หน้านี่แซ่บนะ
อืม
ฝนกำลังสิมาเนาะ
แม่น
โอ้
เจ้าก็ค่อยแกงหนูก็จะแกงไว้
ฟ้ากำลังงาม
อืม
ที่เอามากินอยู่บ้าป่านี่เนาะ
อ่ะ หึ ป้ามาจะใช้อีกบัดนี้
มันก็จะกินกับกินมันหนัง ป่าตายในไหนา
อืม
หนังเลย
เปิดตามมาลองมึงซื่อๆพี่
เบิดแล้ว
อืม
น้องมื้อนี้
อืมมื้อหน้าเนาะกว่านี้
เบิดแล้ว
มื้อหน้ามาลอง
แม่น
แล้ว
บ่ได้พี่น้องแซ่บหลาย
มาอีหลีมื้อหน้า
อย่าลืมพี่น้อง
แซ่บพี่น้อง
เนาะ กดติดตามกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์เด
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง้น้องอ้ำมาเด้
อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอัมพี่
อ
ฝากกดติดตามในช่องน้องอัมในเด้อป่าลุง
น้องเอ๋ยเนาะ และก็ซ่องแม่น้องนุ่นน้ำพี่น้อง
อย่าลืมช่องแม่น้องนุ่นนำ
เนาะเพิ่นก็เปิดซ่องใหม่ เนาะ
เออตัวเผ็ดเผ็ด
อย่าลืมเนาะคลิปนี้ก็พอกันซำนี้พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
ขอบใจดวงหน้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้
สบายดี
สบาย
ช่อง
อยู่ดีมี
ดีพี่น้อง
น้องอ้ำกับ
แฮง
น้องอ้ำนุ่น
น้องอนุน
นุ่นบ่ลูก
จ้า แม่น้องนุ่นจ้า
สงสัยบ่อิ่มเลย
แม่น้องนุ่น
บ่อิ่มพี่น้องเอ้ย
แม่น
ฝาก
ทาง
<laughs>
ขอบ
นี้นะบ่อิ่มพี่น้อง
ขอบพระคุณดวงงาพี่น้องทั้ง เอฟซีทั้งหลายเบิดทุกท่าน
จ้าสบายด
ให้ยอดวิวนางอ้ำกับแม่น้องนุ่นเนี่ยขึ้นไวๆให้ได้ผ่านไวๆ
ี จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ